กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเด้อเนาะมื้อนี้กะมาพ้อกับหวานใจเนาะอีกอันมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะก็ขอโทษขออภัยเด้อที่บ่ได้ลงคลิป นี่เคอีหุ้นให้นะก็สิไปวางให้ในไลน์กลุ่มเนาะพี่น้องเนาะก็เฮงๆปังๆเด้อมื้อเช้าเนาะก็ดีใจกับพี่กับน้องเด้อที่ได้รับโชคลาภเนาะก็ มื้อนี้เราก็ไปปังกับฮานอยแล้วเนาะก็มื้อนี้เราก็สิมาปังกับหวยลาวอีกเนาะมื้อนี้เนาะอันกับฮานอยแล้วก็หวยลาวเนาะมื้อนี้เนาะก็หวานใจก็ บ่ได้ลงคลิปอัน แนวทางหุ้นให้เนาะก็ได้แจ้งไปแล้วก็คือติดธุระเนาะสำคัญก็คือว่า คือหวานใจได้แจ้งไปทางที่ไลน์กลุ่มนะเนาะก็ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆกับฮานอยมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อก็ขอให้เนาะเฮงๆปังๆทั้งสี่นอยเลยเนาะมื้อนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หวานใจนำเด้อพี่น้องเด้อก็เพื่อสิ ได้มานั่งไลฟ์สดแล้วก็อ่านคอมเมนต์ของพี่น้องหลายๆท่านเนาะ <laughs> อันนี้ว่าก็ หวานใจก็สิได้แบบว่า สะสมคะแนนไปเรื่อยๆเนาะเผื่อมื้อใดที่ ที่แบบว่า ผ่านก็จังสิได้เนาะมานั่งไลฟ์สดแล้วก็ได้โอ้ลมกับพี่น้องแบบว่าเนาะ ทาง นั้นเลยเนาะก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเข้ามาให้กำลังใจหวานใจในเด้อพี่น้องเด้อก็ คันบ่มีกำลังใจกับพี่กับน้องก็หวานใจก็ อาจสิบ่ได้ไปต่อ <laughs> อาจสิบ่มีกำลังใจได้ให้โชคให้ลาภเนาะพี่น้องเนาะก็เข้ามาแลกก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อเนาะก็ เมื่อวานฮานอยเนาะพี่น้องเนาะ ฮานอยเมื่อวานก็เข้าสามหน่อยแล้วเมื่อวานเนาะ หวานใจให้สองกับเจ็ดเนาะเมื่อวาน ฮานอยก็เข้ารอบสุดท้ายก็เข้า สามสองกับอัน หกห้าบอกได้ก็ <laughs> แม่นหวะบ่แม่นเนาะ เมื่อวานเข้าอันรอบพิเศษอันเจ็ดสี่กับอัน ปกติแล้วก็ วี ไอ พี เนาะแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิมี คนแบบว่า เล่นฮอดรอบ วี ไอ พี อยู่บ่เนาะเมื่อวานก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย หวั่นใจให้วิ่งอันสองกับเจ็ดเนาะเมื่อวาน แต่เมื่อวานก็เป็นเรื่องของเมื่อวานเนาะแต่มื้อนี้เราก็สิมาปังกันอีกเพราะว่ารู้สึกว่ามื้อนี้เนาะตื่นเช้ามาก็คือว่ามันก็แบบว่าเฮ็ดให้แบบว่าเราไปได้ดีแล้วเนาะก็คือว่า ได้ให้โชคลาภกับพี่กับน้องไปแล้วกับอัน นี้เคอีหุ้นเนาะเข้าแบบว่า <coughs> เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะบ่ว่าสิเป็น นิเคอิหุ้นบ่ว่าสิเป็นอัน จีนบ่ก็หวานใจก็บ่แน่ใจเนาะก็เข้าบ่ได้เข้าไปเบิ่ง <laughs> ก็มีแต่ว่าพี่น้องทางไลน์กลุ่มก็ส่งมาให้เบิ่งเนาะก็ดีใจนำทุกท่านเด้อเนาะที่ได้ค่ากับข้าวไปแล้วเนาะก็หวานใจก็ขอขอบใจสำหรับค่าก๋วยเตี๋ยวเนาะที่ ฝากมาให้หวานใจเด้อพี่น้องเด้อก็ท่านให้มาเท่าใดก็ขอให้กลับคืนไปหาตัวท่านเนาะเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อพี่น้องก็เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภนำกันเนาะก็ ขอให้แตกทั้งสี่หน่วยเด้อมื้อนี้นะฮานอยเนาะ มาเบิ่งฮานอยมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้ หนึ่งกับสามเด้อพี่น้องเด้อหวานใจเฮ็ดได้หนึ่งกับสามเนาะก็ ท่านที่มีทุนน้อยนึงก็ แนะนำให้วิ่งลูดก็ได้เนาะก็อันนี้ก็คือว่าให้วิ่งลูดหนึ่งกับสามเนาะก็ ก็สิเจาะให้อย่างละห้าคู่คือเก่าเนาะก็ ห่างละห้าคู่เพราะว่าเราก็ บ่บ่ให้เกินกว่านี้เนาะก็ท่านใดที่ที่มีทุนน้อยก็อาจสิเจาะเอาแล้วก็ อย่าลืมกลับกันเด้อพี่น้องสมมุติว่ามัน เนาะส่วนหลายหวานใจคิดว่าให้ หวานใจเฮ็ดตัวเลขส่วนหลายคือว่าอยากเข้าตัวตัวกลับเนาะว่าบ่เนาะก็สังเกตเบิ่งแต่ละเทื่อ ก็ ถ้ามันเข้าตัวตัวตรงเนาะก็ดีใจ <laughs> แต่ถ้ามันมันเข้าตัวกลับก็ก็คือว่าเนาะก็เฮาซื้อเฮาก็ต้องกลับอยู่แล้วแม่นบ่ แต่ถ้าเฮาบ่กลับก็คือว่า ก็ซ้ำว่าบ่บ่ได้ซื้อเนาะ ก็บางท่านก็คือเฮาแบบว่าทาง พี่น้องทางฝั่งลาวเนาะก็บางทีก็อาจสิบ่ได้กลับส่วนหลายเขาก็ซื้อซื้อแล้วก็เฮาให้ตัวใดเขาก็สิเจาะใส่ตรงๆเนาะก็บ่จำเป็นว่าเสียนั้นเนาะก็ท่านที่ว่า อยากลอง เอาไปเนาะพิจารณาเบิ่งก็ลอง ลองตัวเจาะก็ได้อะแต่ว่าแต่ว่าต้องได้กลับนำเด้อถ้าเอาไปเนาะไป พิจารณาแล้วเนาะ อย่าลืมกลับถ้าบ่กลับนี่ก็ก็บ่ฮู้สิว่ากัน <laughs> มันมันก็เว้าก็เว้าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราก็บ่ได้มีตาทิพย์เนาะที่สิได้เห็นว่าเออตัวนี้สิมาแบบ แบบนี้ตรงๆหรือว่าตัวนี้สิมาแบบตัวกลับหั้นนะเนาะก็ก็ให้ไปแล้วก็ อันนี้ก็คือแล้วแต่โชคแต่ดวงของเราเนาะก็ เราก็ เฮ็ดให้มันดีที่สุดแล้วก็ เพื่อให้พี่น้องได้โชคได้ลาภนำแล้วก็เนาะ เฮงๆปังๆเด้อมาให้ตัวเลขกันเลย แนวทางฮานอยมื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูดหนึ่งกับสาม ก็เจาะให้ก็มี หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่ง เก้าเนาะ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งเก้าเนาะ เจาะสามก็มีสามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามเจ็ด แล้วก็สามแปดเนาะพี่น้องเนาะวิ่งรูดหนึ่งกับสามเด้อก็เจาะให้อย่างละห้าคู่เนาะอย่างอย่างละห้าคู่ก็ท่านใดที่ว่าเข้ามาแล้วก็ขออวยพรให้เนาะขออวยพรให้เข้าตัวเจาะแล้วก็เข้า ตัวตรงตัว ที่หวานใจได้เจาะให้นะก็ขอให้เนาะปังๆเด้อฮานอยมื้อนี้เนาะ ก็ ท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะก็ บ่มีช่องทางที่ว่าสิจิ้ม อันสิ ซื้อเนาะก็สามารถแบบว่า เข้าไปเบิ่ง ลิงก์ที่หวานใจจีอันเอาลงใต้ใต้คลิปเนาะพี่น้องเนาะก็คือว่าร้านทรัพย์ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อก็คืออันนี้ก็คือว่า เพิ่นแบบว่า บริการแบบว่าเต็มที่เนาะก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ลองไปอุดหนุนน้องชายของอาจารย์เนาะก็คือว่าร้านทรัพย์ร่ำรวยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือว่า ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์คือเพิ่นแบบว่าบ่มีปัญหาหยังเนาะก็ถ้าแบบว่ามีหยังแบบขัดข้องเพิ่นก็สิสิเคลียร์ให้เต็มที่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือว่าหวานใจกับอาจารย์ก็ได้หา บ้านดีๆร้านดีๆมาให้เนาะก็ว่าเพื่อแบบว่า ให้มันชัวร์ๆกับเฮาที่ว่าเฮาแบบ เข้าไป เล่นเข้าไปซื้อเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือว่าเพิ่นที่ว่าหวานใจได้แจ้งว่า สำเฉพาะเพิ่นบอกว่าเฉพาะลูกค้าใหม่เนาะลูกค้าใหม่ที่ว่าบ่เคยได้เข้าไปซื้อ อันร้านทรัพย์ร่ำรวยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นแจ้งว่าเฉพาะลูกค้าใหม่ <laughs> อันนี้หวานใจก็ก็ยังบ่ค่อยเข้าใจนะก็เลยแบบบางทีก็อาจสิเว้าผิดๆแหน่ก็ขอโทษเด้อ ก็อันนี้เพิ่นก็ว่าเฉพาะลูกค้าใหม่ที่ว่าเข้ามา ไม่เคยเข้ามา ใช้บริการร้านทรัพย์ร่ำรวยเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาซื้อหนึ่งร้อยบาท ครบหนึ่งร้อยบาทเนาะหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปก็คือว่ารับเครดิตฟรีไปห้าสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้แบบนี้เนาะ แต่ว่าสำหรับลูกค้าใหม่เด้อพี่น้องเด้อก็ลองลองเข้าไปอุดหนุนร้านน้องเพิ่นเนาะก็เป็นน้องเป็นน้องชายของอาจารย์ คือเก่าอันคือกัน ก็ที่หวานใจได้แจ้งไปเนาะก็บางเทื่อก็บ่ค่อยเข้าใจเพราะว่าเนาะศัพท์อันคนลาวกับคนไทยอาจสิบ่บ่ค่อยคือกันปานใดก็ บางเทื่อก็สิเว้าถูกแหน่ผิดแหน่ก็เนาะ ก็อดฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อก็เฮาก็บ่ได้แบบว่า เข้ามาเน้นในจุดนี้เนาะก็คือว่าเน้นในที่ตัวเลขดีก่อน เน้นที่ว่าตัวที่มันสิออกเนาะตัวที่เฮาสิได้โชคได้ลาภเนาะพี่น้องเนาะก็ขอกำลังใจจากทุกทุกท่านที่เข้ามาแหละเนาะก็ขอให้ มาให้กำลังใจหวานใจเนาะก็ เข้ามา คือกำลังใจนี่ก็คือว่าเข้ามากดไลค์กดติดตามแล้วก็ เข้ามาคอมเมนต์เนาะใต้คลิปของหวานใจก็ได้เด้อท่านใดที่ว่าเนาะอยาก แบบว่าสนทนาหยังก็เข้ามาทักทายกับหวานใจได้เด้อทางใต้คลิปเนาะพี่น้องเนาะก็คือหวานใจได้เว้าว่า ถ้าท่านไหนที่เข้ามาเนาะเข้ามาใหม่แต่ว่ายังบ่มีที่แบบว่าที่จะจิ้มที่จะซื้อแบบว่าที่มัน จ่ายจริงจ่ายชัวร์หั้นนะเนาะ ก็แบบเรามั่นใจแบบว่าแนะนำบ้านหรือว่าร้านที่ว่าปลอดภัยให้กับเรา คือ เราสามารถเล่นแบบเล่นหลายเท่าใดก็ได้เนาะก็อันนี้คือว่า รับประกันได้เลยเนาะเพิ่นแบบว่าโอนโอนไวจ่ายจริงแบบถึกปึ๊บแล้วก็โอนปั๊บเลยเนาะ เพิ่นแบบ นิสัยดีเด้อก็คือว่า ลองไป ท่านใดที่บ่ทันได้เนาะ บ่บ่เคยได้เข้าไปร้านเพิ่นก็ ลองเข้าไปเบิ่งก็ซื้อครบหนึ่งร้อยบาทก็คือว่าได้รับเครดิตฟรีไปเลยห้าสิบบาทเนาะพี่น้องก็ดีใจนำ <laughs> ก็เดี๋ยวหวานใจสิทวนตัวเลขให้อีกรอบเด้อ ฮานอยมื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูดหนึ่งกับสามเนาะก็มีหนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งเก้าเนาะ เจาะสามก็มีสามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามเจ็ด แล้วก็สามแปดเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภออกไปเด้อมื้อนี้เนาะก็ฮานอยก็ขอภาวนาขออวยพรให้เนาะแตกทั้งสี่หน่วยให้กับพี่กับน้องเด้อพอได้ค่ากับข้าวตอนเย็นเนาะตอนเช้าเฮาก็ไปปังกับ หุ้นตอนเช้าแล้วกันนี้ก็เฮาก็สิมาปังกับฮานอยโตเนาะบ่ว่าสิเป็นฮานอยหรือว่าหวยลาวเนาะพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็ขออวยพรให้เนาะ เฮงๆปังๆขอให้ เข้ามาแล้วก็ มีความสุขแล้วก็ได้รับโชคลาภออกไปเนาะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อ